วันนี้ก็มาฟังเรื่องนิทานธรรมะกันบ้างนะครับ เรื่องการแลกเปลี่ยนที่แท้จริงของแม่ชียากจน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่รายล้อมด้วยขุนเขา มีแม่ชีชราผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ที่ทรุดโทรมติดกับวัด เธอใช้ชีวิตอย่างยากจนแสนเข็ญ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและรอยยิ้ม ในคืนฤดูหนาวที่เหน็บหนาวที่สุด มีขอทานเฒ่าผู้หนึ่งเดินผ่านมาถึงหน้ากระท่อมของแม่ชีชรา แม่ชีไม่มีอะไรจะให้นอกจากโจ๊กข้าวต้มถ้วยสุดท้ายที่เธอเตรียมไว้สำหรับมื้อค่ำของตนเอง แม่ชีรีบนำโจ๊กนั้นออกมาให้ขอทานเฒ่ากินจนหมดสิ้น ก่อนที่ขอทานเฒ่าจะจากไป เขาเงยหน้ามองแม่ชีด้วยแววตาซาบซึ้งและกล่าวว่า
ท่านแม่ชี ท่านไม่มีสิ่งใดเลยที่จะให้ข้า แต่ท่านกลับให้สิ่งที่ท่านมีอยู่ทั้งหมด และยอมอดมื้อนี้ ข้าไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านเลย
แม่ชีชรายิ้มอย่างอบอุ่น และตอบว่า
บุญกุศลที่เกิดจากการให้โดยไม่เหลืออะไรไว้สำหรับตนเอง คือการแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันแล้ว
วันรุ่งขึ้น อากาศหนาวหนัก หนาวจัดกว่าเดิม แม่ชีรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรงเนื่องจากความหิวโหย แต่เธอก็ยังคงยิ้มและทำกิจวัตรตามปกติ ขณะที่เธอกำลังกวาดลานวัดอยู่นั้น ก็มีมหาเศรษฐีผู้หนึ่งเดินเข้ามาหา เขาถอดแหวนเพชรวงใหญ่จากนิ้วและยื่นให้แม่ชี
ท่านแม่ชี ข้ามาที่นี่เพราะได้รับความฝันแปลกๆ ข้าเห็นภาพท่านกำลังให้โจ๊กแก่ขอทานผู้น่าสงสาร และได้ยินเสียงสวรรค์บอกข้าว่า ทรัพย์สมบัติที่ข้ามีอยู่จะไม่มีความหมายเลย หากข้าไม่รู้จักแบ่งปันแก่ผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างท่าน โปรดรับแหวนนี้ไปเพื่อนำเงินมาซ่อมแซมกระท่อมของท่านเถิด
แม่ชีชราปฏิเสธแหวนเพชรอย่างนุ่มนวล
ขอบคุณในความเมตตาของท่านมหาเศรษฐี แต่ความยากจนของฉันไม่ใช่ความทุกข์ระทม หากฉันรับทรัพย์สินที่มีค่านี้มา ความสงบจิตสงบใจของฉันอาจจะหายไป ฉันไม่ต้องการความร่ำรวย แต่ฉันต้องการธรรมะนำใจที่จะทำให้ฉันสามารถให้ผู้อื่นต่อไปได้
มหาเศรษฐีรู้สึกทึ่งและกล่าวว่า
แล้วข้าควรทำอย่างไรดี เพื่อที่ข้าจะได้รับบุญกุศลจากการให้อย่างแท้จริงบ้าง
แม่ชีชราจึงชี้ไปที่ตะเกียงน้ำมัน ดวงเล็กๆในศาลาวัด ซึ่งมีน้ำมันเหลืออยู่เพียงน้อยนิด
จงเติมน้ำมันในตะเกียงนั้นให้เต็มเถิด แสงสว่างจากตะเกียงดวงนี้ จะส่องนำทางให้ผู้คนที่หลงทาง หรือผู้ที่ท้อแท้ ให้ได้มองเห็นทางกลับสู่ธรรมะ นั่นคือการให้ที่ไม่สิ้นสุด และจะยังประโยชน์ต่อผู้คนนับไม่ถ้วน
มหาเศรษฐีน้ำตาไหลรินด้วยความสำนึก เขาไม่เคยคิดว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การให้ด้วยเงินทอง แต่เป็นการให้แสงสว่างแห่งปัญญา นับแต่นั้นมา มหาเศรษฐีก็คอยดูแลตะเกียงน้ำมันในศาลาวัดไม่ให้ดับลงเลย เพื่อให้แสงธรรมของแม่ชีส่องสว่างนำทางนำใจผู้คนตลอดไป ส่วนแม่ชีชราก็ยังใช้ชีวิตอย่างสมถะ แต่หัวใจของเธอเต็มเปี่ยมด้วยความสุขที่เกิดจากการให้ การให้ที่แท้จริงนั้นไม่ได้ทำให้ผู้รับรู้สึกดีเพียงอย่างเดียว แต่เติมเต็มหัวใจของผู้ให้จนล้นปรี่ การให้ที่บริสุทธิ์ที่สุด ปรมัตถทาน การให้โดยไม่เหลือไว้สำหรับตนเองและไม่หวังสิ่งใดตอบแทนคือการให้อันสูงสุด อธิษฐานบารมี มันคือการยืนยันว่าคุณค่าชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้รับ แต่อยู่ที่สิ่งที่เราสามารถมอบให้ผู้อื่นได้ ความสุขที่แท้จริงคือความสงบ แม่ชีปฏิเสธแหวนเพชรเพราะรู้ว่าความร่ำรวยอาจทำให้สงบภายในใจหายไป ธรรมะนำใจคือการสอนให้เรารู้จักพอ และค้นพบความสุขที่แท้จริงในความสมถะ การให้แสงปัญญาดีกว่าให้เงินทอง ข้อคิดที่สำคัญที่สุดคือการให้โอกาสหรือการให้ความรู้ แสงสว่างมีคุณค่ามากกว่าการให้วัตถุ เพราะแสงปัญญาสามารถนำทางให้ผู้คนพึ่งพาตัวเองได้ และยังประโยชน์ได้อย่างไม่สิ้นสุด การที่เราเป็นกำลังใจให้ใครสักคนลุกขึ้นสู้ ก็เปรียบเสมือนการเติมน้ำมันในตะเกียงให้แก่พวกเขา บางครั้งการเติมเต็มให้ผู้อื่น คือหนทางเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าหัวใจเราเต็มอิ่มอย่างแท้จริง หวังว่านิทานเรื่องนี้จะนำทางให้ใครหลายๆคน และให้แสงสว่างแก่ทุกๆคนได้ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ